เมื่อเมืองลับๆแห่งหนึ่งกลับพบปฏิกิริยาหรือสิ่งแปลกประหลาดที่อยู่บนท้องฟ้า โดยที่ไม่มีใครนั้นรู้มาก่อนว่ามันคืออะไร และเมื่อได้รู้ความจริงเข้าก็ถึงกับทำให้ทุกคนในเมืองนั้นหายวับไปกับตา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูสปอยหนังนะครับ และเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Nope นะครับ หรือบางคนจะเรียกว่า No P เนาะเออแม่งก็ No P ได้เหมือนกันนะนะอ่ะเอาเป็นว่านะครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับหรือจะเรียกว่าสัตว์ประหลาดดีล่ะเออแม่งลอยอยู่บนฟ้าแล้วแม่งก็พยายามไล่กินคนอ่ะเนาะอ่ะก่อนที่จะเริ่มกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสัญญาว่าจะพยายามพากย์ซับนรกให้มันๆนะครับเรื่องราวเริ่มต้นนะครับในเมืองแห่งหนึ่งนะครับซึ่งไกลจากเมืองหลวงมากๆนะครับก็เป็นดินแดนแทบจะเรียกว่าเมืองร้างได้เลยนะครับก็มีคนอยู่ไม่กี่คนเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีหน้าที่คือเลี้ยงม้านะครับแล้วก็จะเอาม้าพวกเนี้ยไว้ถ่ายทำละครนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนนะครับก็เลี้ยงม้ากันอยู่ดีๆนั่นแหละและอยู่ๆก็มีเสียงแปลกประหลาดที่อยู่บนก้อนเมฆนะครับซึ่งทุกคนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะครับในเรื่องนี้นะครับผมจะให้พี่แกชื่อว่าพี่แพนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแกเล่นในหนังเรื่อง Black Panther นั่นเองนะครับพี่แพนของเรานะครับอยู่ๆนะครับก็มองไปที่ตาลุงนะครับเอ๊ะเมื่อกี้คุยอยู่ดีๆทำไมตาลุงแม่งนิ่งๆวะแล้วหลังจากนั้นครับตาลุงก็ล้มลงไปนะครับซึ่งตาลุงนี้นะครับเป็นพ่อของพี่แพนนั่นเองนะครับพี่แพนของเราก็ตกใจครับแล้วก็รีบพาพ่อของเขานะครับวิ่งไปเลยนะครับวิ่งเพื่อที่จะไปหาพ่อของเขานะครับแล้วก็รีบพาไปที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งก็พบว่ามีเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับพี่แพนของเราก็พบว่าพ่อของตนเองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับชีวิตยังคงต้องเดินต่อนะครับเหมือนกับเราเลยนะที่ยังต้องรอการเลือกนายกอยู่ดีนะครับก็ไม่รู้ว่าสวจะยอมใจเมื่อไหร่นะครับในตอนนี้ครับพี่แพนของเรานะครับก็พาม้านะครับมาถ่ายทำละครนะครับถ่ายทำหนังนะครับในเมืองนะครับซึ่งพี่แพนของเราก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะครับที่พ่อเขาได้เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ได้พาเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับซึ่งเพื่อนบ้านก็คอยปลอบประโลมใจนะครับซึ่งก่อนที่จะถึงทางเข้าบ้านหรือเข้าหมู่บ้านของเขานะก็จะมีงานเปิดสวนสัตว์อยู่งานหนึ่งนะครับซึ่งพี่แพนของเราก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยใจเหลือเกินไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับแต่ก็มาหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของละครสัตว์นั่นเองนะครับโรงละครสัตว์ตรงนี้คนนี้นะครับก็มาจัดการนู่นจัดการนี่ครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเองไม่ต้องเสียใจอะไรไปหรอกมามาช่วยข้าดูในงานนี้เดี๋ยวข้าจะให้เงินรางวัลพิเศษให้ซึ่งตอนกลับนะครับพี่แพนของเราก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะไปยุ่งเลยนะครับซึ่งเพื่อนของเธอนั้นก็อยากจะได้เงินเนาะพี่แพนกลับมาปุ๊บก็รู้สึกว่าเศร้าๆอยู่แต่อยู่ๆครับพวกเขากลับได้ยินเสียงแปลกประหลาดบนท้องฟ้านะครับเขาจึงตัดสินใจครับเดินไปดูกลางท้องนานะครับแล้วก็มองขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งเป็นช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงไงแม่งก็เลยสว่างแล้วอยู่ๆนะก็พบว่าม้านะครับพยายามวิ่งไปนะครับเขาพยายามจะขับรถนะครับตามน้องม้าที่เขาเลี้ยงเอาไว้ไปนั่นเองนะครับในระหว่างนั้นนะครับเขาก็พยายามนึกถึงพ่อเขาด้วยนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่มองไปไกลๆนะครับอ้าวเฮ้ยทำไมอยู่ๆไฟมันดับไปวะเออแล้วอยู่ๆไฟก็กลับมา และอีกจุดหนึ่งอยู่ๆก็ดับไปอีกจุดจุดหนึ่งก็ดับตามลักษณะการดับนะครับแม่งจะเหมือนกับแบบว่าเหมือนงูเลื้อยอะเลื้อยไปเกี่ยวตกอะไรปุ๊บตรงนั้นมันก็จมหายไปนะครับซึ่งในตอนนี้ครับอยู่ๆที่บ้านของเขาไฟก็ดับนะครับแล้วก็พบว่าเฮ้ยแม่งมีอะไรก็ไม่รู้อะลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับซึ่ง เพื่อนของเขานะครับก็เปิดกล้องวงจรปิดดูนะครับพี่แพนของเราก็รีบเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยชักท่าไม่ดีละ เราไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเพิ่มดีกว่านะครับซึ่งก็มาที่ซูเปอร์มาร์ทนะครับมาได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเก่งเรื่อง ไอ ที นะครับซึ่งเขาคือผู้ที่ติดตั้งทีวี ซี ซี ที วี นั่นเองนะครับเขาก็มาติดตั้งนะครับแล้วก็บอกว่าพี่แพนครับนี่ติดตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นตรงนู้นติดตรงนั้นเห็นตรงนี้นะครับซึ่งพี่แพนก็บอกว่าโอเคมาติดให้ทั่วเลยกูอยากจะรู้เหลือเกินว่ามันมีอะไรที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งชายหนุ่มคนนี้นะครับผมจะให้ชื่อว่าไฟกันแล้วกันนะครับเพราะว่ารถของเขาชื่อไฟไงเออแม่งก็คงชื่อไฟนั่นแหละ นะครับในตอนกลางคืนนะครับเขาก็ได้มารอนะครับมองไปที่ท้องฟ้าแล้วก็รอดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับในระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่นั้นครับก็เห็น อะไรแปลกๆนะครับอย่างกับเอเลี่ยนนะครับเขาก็เลยเปิดมือถือนะเปิดกล้องดูแล้วก็พบตัวนึงปุ๊บก็ต่อยแม่งเลยปรากฏว่ากลายเป็นเด็กนะครับใส่ชุด เอเลี่ยนนะครับที่จัดรายการแสดงนะครับในวันรุ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในระหว่างนั้นนะครับเขาก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะก็พบว่าแม่งมีตั๊กแตนตัวหนึ่งเกาะเอาไว้อยู่นะครับเลยทำให้มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับส่วน พี่แพนของเรานะครับก็พบว่าเฮ้ยแม่งมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นครับ นี่ดูดิสิแม่งมีลมอะไรก็ไม่รู้ครับดูดขึ้นไปอย่างกับพายุหมุนนั่นเองนะครับพี่แพนก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแปลกๆว่ะ ซึ่งเพื่อนของเขาเองครับก็เห็นเหมือนกันครับก็รีบโทรไปหาพี่ไฟครับบอกให้พี่ไฟดูกล้องทันทีเลยครับแล้วก็ record ไว้เลยนะครับซึ่งอยู่นะครับพี่แพนก็มองไปที่ก้อนเมฆก้อนหนึ่งเฮ้ยก้อนนี้แม่งแปลกๆว่ะแล้วอยู่ๆนะครับก็มีอะไรไม่รู้ครับบินผ่านไปนะครับโอ้โหทุกคนแม่งนึกในใจเอเลี่ยนแน่ๆเลยนะครับแล้วอยู่ๆระหว่างที่บินผ่านมาครับไฟก็ดับหายไปนะครับ พี่แพนของเรานะครับกับเพื่อนครับก็รีบวิ่งเข้าบ้านทันทีครับส่วนเพื่อนของเขานะครับพยายามที่จะเอาหินนะครับปาใส่ตั๊กแตนให้มันหนีออกไปจากกล้องนะครับ ท้ายนะครับทั้งหมดก็กลับมาเป็นปกติเลยนะครับซึ่งก็ทำให้ทุกคนไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่านี่มึงดูแม่งเห็นแต่ตั๊กแตนเช้าวันถัดมานะครับพี่แพนของเราก็ยังคงรู้สึกว่า แม่งต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับเป็นวันแสดงโชว์วันแรกนะครับซึ่งเพื่อนของเขานั่นเองครับนี่แม่งเป็นเจ้าของงานเนี่ยแม่งก็มาจัดนะครับซึ่งคนดูแม่งก็โคตรเยอะเลยแม่งไม่ถึงยี่สิบคนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเมืองนี้แม่งไม่ค่อยมีคนไง เขาก็จัดแล้วเขาก็บอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะให้เอเลี่ยนมาแล้วก็มาลอยแล้วก็มาดูดม้าตัวนี้ลอยขึ้นไปนะครับซึ่งทุกคนก็ตบมือหัวเราะเยาะใหญ่เลยนะครับซึ่งอยู่นะครับก็มีเสียงแปลกประหลาดขึ้นมานะครับซึ่งพี่คาวบอยของเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดให้ม้าวิ่งนะครับแล้วดูม้าบินนะครับซึ่งพอเปิดปุ๊บปรากฏว่า ม้าไม่วิ่งครับแต่ทุกคนนะครับสังเกตไปที่ข้างบนท้องฟ้านะครับอยู่ๆแม่งมีอะไรอยู่บนก้อนเมฆไม่รู้นะครับและอยู่ๆนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ทุกอย่างก็ได้หยุดทำงานทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดรีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับแต่ปรากฏว่าอยู่ๆมีลมหมุนครับมึงดูเงากันดีๆนะครับนี่เนี่ยเงาคนแม่งโดนดูดไปแล้วโอ้โหนี่อย่างกระดูดในท่อลิ้นเลยนะครับหรือเป็นอะไรสักอย่างนึงนะครับที่เป็นช่องลึกลับนะครับนี่ดูดขึ้นไปนะครับโอ้โหนุ่มนิ่มสีชมพูด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่แผ่นของเรากลับมาดูปุ๊บอ้าวเฮ้ยแม่งหายกันหมดทั้งเมืองเลยนะครับเหลือแต่น้ำเปล่าๆนะครับแล้วก็เศษผ้านะครับพี่แผ่นของเราก็รู้สึกแปลกประหลาดนะครับแล้วก็มองไปนะครับเฮ้ยแม่งมีเอเลี่ยนว่ะเฮ้ยตัวอะไรวะลอยอยู่นะครับ พี่แผ่นของเราก็เริ่มรู้สึกชักไม่ค่อยดีละแล้วอยู่ๆนะครับมันก็ได้โผล่มานั่นเองครับแล้วก็โผล่มาหาพี่แผ่นทันทีพร้อมกับดูดนะครับจะดูดพี่ม้านะครับซึ่งพี่แผ่นของเรารีบเข้าไปหลบทันทีครับแล้วก็สลบไปครับและในตอนนั้นเองนะก็เป็นช่วงที่อยู่ๆนะครับไอสัตว์ประหลาดตัวนี้แม่งก็ขย้อนออกมานะของทุกอย่างตกลงมาที่พื้นนะครับทั้งหมดนะครับรีบเข้าไปหลบที่ใต้บ้านนะครับแล้วก็พบว่าโอ้โหมันขย้อนเลือดแดงๆปุ๊ดๆออกมาด้วยนะครับเลยทำให้พื้นในเมืองทั้งหมดนะเป็นสีแดงทั้งหมดครับพี่แผ่นของเราพยายามที่จะเดินทางกลับนะครับแล้วก็พบว่าเฮ้ย ทำไมตรงนี้แม่งไม่มีฝนตกวะทำไมน้ำมันไม่หยดมากูกำลังปัดน้ำฝนอยู่ดีๆเลยแต่ข้างๆไกลๆนะครับดูนะครับฝนยังตกอยู่เขาก็เลยตัดสินใจเปิดประตูไปดูปุ๊บมองเข้าไปโอ้โหแม่งเต็มๆเลยอยู่บนหัวเกิร์ลพี่แพนของเรารีบปิดประตูครับแล้วก็รีบพยายามนิ่งๆแล้วก็บอก no no เป็นที่มาเรื่องนะครับ Nope นั่นเองนะครับอยู่ๆนะก็มีอะไรตกลงมาก็ไม่รู้ครับเลือดเต็มเลยครับซึ่งกลายเป็นว่า ไอ้เจ้าม้านะครับที่อยู่กลางสวนสัตว์นั่นเองครับที่เป็นม้าปลอมนะครับลอยขึ้นไปนะครับแล้วแม่งกินไม่ได้แม่งก็เลยขย้อนออกมานั่นเองนะครับพี่แพนของเรานะครับในระหว่างนั้นก็พยายามเดินทางไปนะพี่ม้าของเราก็ยังติดอยู่รถเลยนะครับแล้วเขาก็ได้อาศัยจังหวะนี้นะครับพยายามที่จะเปลี่ยนรถนะครับเพราะว่ารถของเขาไม่สามารถขับไปได้ไกลมากครับ หลังจากนั้นนะครับก็พยายามเดินทางแล้วก็แอบที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะครับซึ่งพอเข้าไปในตัวบ้านปุ๊บก็พบว่ามันน่าจะอันตรายครับเลยเรียกให้เพื่อนออกมานั่นเองครับซึ่งพอมองไปด้านบนครับอยู่ๆแม่งมีตัวอะไรก็นั่นแหละครับ ขึ้นมาจริงๆครับ ทั้งหมดนะครับก็ไม่รู้จะทำไงครับรีบหนีออกจากเมืองก่อนนะครับไปอาศัยบ้านของพี่ฟายนะครับแล้วก็ติดต่อไปที่ผู้กำกับนะครับผู้กำกับก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับซึ่งพี่ฟายก็บอกว่าอ่ะรีบให้พี่แพนไปติดต่อเลยเช้าวันถัดมานะครับเขาได้กลับมาที่บ้านนะครับก็พบว่าโหบ้านแม่งเต็มไปด้วยสีแดงเลยครับพี่แพนก็เรียกผู้กำกับมาครับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วยมาถ่ายดูหน่อยสิเนี่ยแม่งมีสัตว์ประหลาดหรือเอเลี่ยนก็ไม่รู้แหละอยู่บนท้องฟ้านะครับตอนกลางคืนเขาทั้งหมดก็พยายามวางแผนกันนะครับว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะถ่ายรูปให้ได้นะครับแล้วก็จะไป ลงประกาศนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปบอกปากเปล่านะครับ ทุกคนก็จะหาว่าเป็นบ้านั่นเองนะครับ ทั้งหมดก็พยายามที่จะใช้วิธีการนะครับ โดยเอาไฟฟ้านะครับ ใส่ไปที่ตัวปล่องไอ้เนี่ย ไอ้ตัวที่เป่าลมเนี่ยให้มันมีลม ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่มีไฟฟ้า ไอ้นี่มันก็จะไม่เป่าลมไง ก็จะทำให้รู้ว่า อ๋อ เอเลี่ยนแม่งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่อยู่ๆครับ แม่งมีคนที่เป็นนักข่าวครับ ที่รู้ว่าคนในที่นี้นะครับ อยู่ๆหายไปทั้งเมืองนะครับ ขี่มอไซค์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็พยายามขี่ไปตามจุดต่างๆครับ อยู่ๆนะครับ เขาก็ได้ล้มลงไปนั่นเองนะครับ พี่แพนของเราเห็นท่าแล้วชักไม่ดีละ มึงนี่มาหาเรื่องจริงๆเลยครับ พี่แพนก็พยายามขี่ม้านะครับ พยายามเข้าไปใกล้ๆนะครับ และพอเมื่อเข้าไปใกล้ๆปุ๊บอยู่ๆ ไฟฟ้าทั้งหมดตรงนี้ก็ได้ดับลงไปนั่นเองครับ ผู้กำกับก็ไม่สนใจอะไรก็บอกว่าถ่ายต่อถ่ายต่อมึงจัดการให้เสร็จเลยพามันออกมานะครับ อยู่ๆนะครับ ไฟฟ้าก็ขึ้นมานะครับ พี่แพนของเราก็รีบมองว่าอ่ะรีบไปกันดีกว่ารีบไปกันดีกว่า สาเหตุที่พี่แพนนะครับ เอาม้ามานั่นเองนะครับ เพราะว่าไอ้ปีศาจอ่ะมันน่าจะกลัวม้าไง เพราะว่ามันเพิ่งขย้อนม้าไม้ออกมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับพี่แพนของเราก็รีบไปช่วยนะครับ แต่ปรากฏว่าโอ้โหไอ้กล้องนี้มึงก็ยังติดกล้องอยู่นะครับ พี่แพนของเรารีบหนีครับหนีเอเลี่ยนมาปุ๊บดูดไอ้มอไซค์รับจ้างวินนั่นขึ้นไปทันทีครับ แล้วก็หายไปในกลีบเมฆครับ ผู้กำกับบอกว่าโอ้โหกูยังถ่ายไม่ทันเลยนะครับ หลังจากนั้นผู้กำกับก็วางแผนที่จะจัดการนะครับ และตอนนี้นะครับมันพยายามที่จะมาดูดพี่แพนนั่นเองนะครับ พี่แพนพยายามไม่มองนะครับ แต่ก็ไม่มีทางเลือกครับ จะทำยังไงดีก็พยายามขี่ม้าหนีนะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็พยายามตามพี่แพนมาเรื่อยๆครับ พี่แพนของเราก็พยายามที่จะหนีนะครับ จนสุดท้ายแล้วครับ ถ้าจะไม่รอดนะครับ พี่แพนของเราก็เลยใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็เลยใช้ท่าไม้ตายด้วยการปลดเอาไอ้เชือกนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ที่เคยติดปากของไอ้ตัวเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ เลยทำให้ผู้กำกับนะครับ สามารถถ่ายไอ้ตัวเอเลี่ยนนี่ได้แบบชัดแจ๋วแหววนั่นเองนะครับ พี่แพนได้โอกาสปุ๊บรีบหนีหลบเข้าไปในบ้านนะครับ พร้อมกับดูม้านะครับ โดนแดกขึ้นไปนั่นเองครับ แต่เหมือนกับว่าม้านั้นไม่ได้โดนนะครับ เพราะว่าไอ้เอเลี่ยนตัวนี้นะครับ ไม่กินม้านะครับ เพราะว่าก็กลัวม้าไม้ไง หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ แต่ด้วยความที่ผู้กำกับแม่งอินไง แม่งก็บอกว่ากูจะต้องเก็บภาพให้ได้นะครับ แล้วก็รีบไปหาถ่ายรูปไอ้ตัวเอเลี่ยนนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รอดนะครับ ผู้กำกับก็โดนแดกเต็มๆเลยนะครับ ส่วนในพี่ฝ่ายของเรานะครับ ก็โดนจะโดนดูดไปด้วยไง ว่าไอ้ผู้กำกับแม่งเล่นสร้างเรื่องเอาไว้นะครับ ในตอนนี้เพื่อนของพี่เพนก็เกือบจะโดนเหมือนกันนะครับ นี่มึงดูดนะโอ้โห มึงก็ซวบเลยนะครับ ดูสภาพแล้วแม่งอย่างกับปลากระเบนเลยนะครับ ในทีนี้นะครับ พี่ฝ่ายของเรารอดมาเพราะอะไร อ่า แม่งเอาตัวขึงไว้กับลวดนั่นเองครับ ซึ่งก็พอโดนลวดดูดขึ้นไปปุ๊บก็ไม่เป็นไรไง แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเพื่อนของพี่แพนของเราพยายามที่จะหนีนะครับ ในตอนนี้นะครับ เอเลี่ยนตัวนี้ครับ ได้แปลงโฉมออกมานะครับ เป็นตัว อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ผมดูดิแม่งอย่างกับตอนแรกนะครับเหมือนปลากระเบนตอนนี้แม่งเหมือนแมงกะพรุนละเออ พี่แพนของเรามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเพื่อนกูตายแน่ๆเลยนะครับก็พยายามที่จะขี่ม้าแล้วก็จะไปช่วยนั่นเองครับก็เลยรีบบอกกับม้าว่าเราต้องพลีชีพและเพื่อให้เพื่อนของเรารอดนะครับซึ่งเพื่อนของเรานะครับก็พยายามที่จะสตาร์ทมอไซค์นะครับแต่สตาร์ทไม่ติดไงเพราะว่าแม่งใช้ไฟฟ้าซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันดับไฟฟ้าทั้งหมดและอยู่ๆนะครับมันก็ได้เผยธาตุแท้ที่แท้จริงมานะครับก็เป็นจังหวะนะครับที่พี่แพนของเราพยายามล่อให้มันไปหานะครับเพื่อให้เพื่อนของพี่แพนรอดนะครับซึ่งเพื่อนของพี่แพนก็พยายามสตาร์ทเครื่องแล้วก็สตาร์ทติดเรียบร้อยครับเขาก็ส่งสัญญาณให้พี่แพนนั้นหนีนะครับแต่พี่แพนไม่หนีนะครับแล้วก็บอกว่ามึงดูตากูมึงรีบไปเลยหลังจากนั้นนะครับพี่แพนก็ทำใจดีสู้เสือครับนี่แมงกะพรุนแมงกะตีปีกตีปีกกระพือปีกมันพร้อมโดนแดกหรือยังอ่ะหลังจากนั้นนะครับไฟฟ้าก็ติดนะครับ พี่สาวของเราครับก็พยายามขี่มอไซค์หนีนะครับแล้วก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าพี่แพนเป็นยังไงครับนี่โดนกระซวกแดกไปเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้นะครับไม่ว่ามึงจะเป็นแมงกะพรุนหรือเป็นปลากระเบนมันก็คือเอเลี่ยนจะดีๆนั่นเองนะครับ พี่สาวของเราครับพยายามขี่มอไซค์นะครับหนีเข้าไปในตัวเมืองนะครับแล้วก็พร้อมที่จะจัดการนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจัดการยังไงจึงเกิดไอเดียขึ้นมาได้เฮ้ย แม่งมีอีลูกโป่งนี้นี่หว่าใหญ่ๆปล่อยลอยไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะจับภาพมันนะครับเพื่อที่ว่าเจ้าภาพเนี่ย ส่งไปให้รัฐบาลนะเพื่อให้รัฐบาลตามหาและล่ามันนะครับไม่งั้นจะไม่มีใครเชื่อนะครับ อยู่ๆนะครับก็ลุกขึ้นมานะครับโอ้โหดู ตอนแรกเป็นอย่างกับปลากระเบนตอนที่สองแม่งเป็นอย่างกับแมงกะพรุนตอนนี้แม่งอย่างกับปลาหมึกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันพยายามที่จะแดกไอ้ลูกโป่งลอยฟ้านี่นะครับนี่แม่งก็เป็นลูกโป่งคาวบอยตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วก็เอาเข้าไปในร่างกายครับหลังจากนั้นก็ระเบิดตุ้มครับเออขี้ทะลักเลยครับตอนนี้ครับไอ้เจ้าปลากระเบนปีศาจตัวนี้ก็ได้สีลองมองเท่งทันทีครับส่วนพี่สาวเราก็ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับซึ่งก็ ทำลายหลักฐานไปหมดแล้วไงเออแม่งตายแล้วไงแล้วมึงจะส่งมาให้รัฐบาลเพื่ออะไร หลังจากนั้นนะครับอยู่ๆครับก็มีคนมาดูนะครับแล้วก็รีบถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับว่าโอ้โหมึงเล่นกิจกรรมลอยโคมไฟระเบิดเพลิงกันเลยไงวะเนี่ย และหลังจากนั้นนะครับเรื่องนี้แม่งก็จบลงเอาดื้อๆแบบนี้เลยนะครับโดยที่ว่าเหลือรอดอยู่สองคนนะครับพี่ไฟนะครับยังรอดอยู่นะครับอย่าลืมกันนะครับแล้วก็ไอ้เจ๊สาวคนนี้นะครับส่วนพี่แพนของเราไม่รอดครับ จบลงครับ